สี่นาทีผ่านไปยังไม่เข้ามา ห้านาทีผ่านไป เจ็ดนาทีผ่านไป
เงียบๆดีถ่ายวิดีโออยู่ ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้มาลองเซิร์ฟกัน เป็นไรเบนซ์
ฮะ ก็คือว่าทำไมมันเป็นสีขาวครับ
นั่นแหละ
คุณแอปตูน แล้วแคนผมทำไมไม่สร้างให้ผมครับ เป็นแคน ที เอ็ม
โอเคครับ นี่คือไอรอนแมนนะครับ แต่ตอนนี้ยังเป็นสีขาวอยู่ แต่ถ้าดูอย่างนี้ จะเป็นสี จะเป็นสีอยู่นะครับ
สีแรง
จะลองยิงดูนะครับว่าหนึ่งนัดจะตายไหมนะครับ เบนซ์พี่เข้าห้องใหม่ต้องกด เอฟ แปด อยู่เปล่า
กดดิ
กด โอเคครับ จะลองยิงแล้วนะครับ จะลองยิงที่
พี่พี่ไปไกลๆเออ
ตัวนะครับ นี่ครับ หนึ่งนัด สองนัด สามนัด สี่นัด ห้านัด หกนัด เจ็ดนัด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ไม่ตายครับ ยี่สิบสอง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเบนซ์
สิบ
เหลือ เหลือเท่าไหร่
สิบหกนัดยังจะแตกแล้วพี่
เหลือเท่าไหร่
ไม่ มันไม่ถึงอ่ะพี่ ปรับให้มันถึงอ่ะ
คือน้อง
เนี่ยปั๊มยาแล้ว ปั๊มยาแล้ว พี่ลอง อ่ะสไนนัดเดียวแตกครับ
สไนนัดเดียวหัวแตกพี่ยิงหัวพี่ยิงหัว
พี่ต้องปรับให้มันถึงแล้วล่ะ
โอเคครับ
ไม่ เป็นว่าพี่ต้องไปถึงแล้วล่ะ